สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Forex Analysis ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โอเค วันนี้เริ่มต้นนะครับ เหมือนเดิมก็คือสัปดาห์นี้เนี่ย เรามาดูข่าวกันว่าเราจะมีข่าวอะไรสำคัญหรือเปล่า ซึ่งตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นมานะครับ ถึงวันอังคาร จริงๆไม่มีข่าวที่สำคัญอะไรมากนักนะครับ แต่ว่าข่าวสำคัญเนี่ยจะไปเริ่มต้นที่วันพฤหัสอ่ะนะครับ ก็คือคืนวันพุธนั่นเอง Fed Announcement นะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute ซึ่งเป็นข่าวที่สำคัญที่สุดใน Financial Market นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณตีสองบ้านเรานะครับ ของคืนวันพุธ จากนั้นในฝั่งอเมริกาเนี่ยก็จะมีข่าวสำคัญรออยู่อีกในวันศุกร์นะครับ ก็คือ Non-Farm Payroll และ Unemployment Report เพราะฉะนั้นทั้งสองข่าวนี้นะครับ รวมถึงวันคืนวันพุธด้วยนะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute เป็นข่าวสำคัญในสัปดาห์นี้ที่เราต้องมอนิเตอร์นะครับ โอเค กลับมาดูยูโรนะครับ ไม่ได้คุยกันมาสักประมาณ สามสี่ วันนะครับ เหตุการณ์เปลี่ยนไปไหมในภาพรวม คำตอบคือไม่นะครับ เพราะถ้าหากว่าเราดูชาร์ต daily อ่ะนะครับ จะเห็นค่อนข้างเคลียร์มาก ว่ายังไงก็ตาม ยูโรยังติดอยู่ใน balancing ขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยดูหน้าตาเหมือนนะครับ เมื่อสองวันก่อน ดูหน้าตาเหมือนมันจะ bullish แต่เปล่า มันกลับขึ้นไป test balancing area high นะครับ ของ larger time frame balancing area ก็คือที่แถวนี้นั่นเองนะครับ อยู่ที่โซน หนึ่งสามเจ็ดเก้าแปด ถึง หนึ่งสามเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ จากนั้น seller กลับเข้ามา active ต่อเนื่องมาสู่เมื่อวานนี้นะครับ กลับขึ้นไป test อีกรอบนึง ที่ balancing area high เราเจอ seller กลับเข้ามา active นะครับ เป็นตัว confirm เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ตลาดติดอยู่ใน balancing ซึ่งใหญ่มากนะครับ แล้วก็ balancing มาแล้วหลายวัน ดูนิดนึงว่ากี่วันนะครับ balancing มาแล้วประมาณ สี่สิบแปด วันนะครับ ก็เดือนกว่าละ ติดอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย short term bias กับ intermediate bias จะเป็น neutral โดยที่วันนี้นะครับ เราจะมี pre market support อ่ะ pre market resistance นะครับ อยู่นี่ ที่ หนึ่งสามศูนย์สี่เก้า ถึง หนึ่งสามหนึ่งสองศูนย์ ตราบใดที่โฮอยู่ใต้ pre market resistance จะเป็นสัญญาณ bearish นะครับใน intraday time frame จากจุดนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงที่ยูโรนั้นจะกลับลงไป test เอช วี เอ็น และ initial support ซึ่งถ้าหากว่าสามารถเบรกลงไปใต้ initial support ได้จะเป็นสัญญาณ bearish และจะ effect ด้วยกับ short term time frame นะครับ ต้องปรับจาก neutral กลายเป็น neutral bearish จากจุดนั้นเนี่ยยูโรสามารถ expand range นะครับ ลงสู่ support zone ด้านล่างๆได้ โดยที่ support ที่สำคัญนะครับในลำดับต่อไป ก็คือที่นี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่เจ็ด ถึง หนึ่งสองสามเก้าหก และแน่นอนที่นี่ หนึ่งสองสองหนึ่งเจ็ด ถึง หนึ่งสองสองเก้าเจ็ด ซึ่งตราบใดที่ยังโฮอยู่เหนือ support zone นี้ Intermediate bias จะเป็น neutral ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าลงมาถึงแถวนี้จริง ในระยะเวลาสั้นในวันสองวันข้างหน้านี้เนี่ยมีสิทธิ์สูงที่เราจะเห็น responsive buyer กลับเข้ามา active นะครับ ทีนี้ถ้าด้านบน ถ้าราคาสามารถ break pre market resistance ก็ขึ้นไปได้เนี่ย ก็จะมีสิทธิ์สูงนะครับ ที่จะขึ้นไปถึง resistance zone หนึ่งสามสองห้าสี่ ถึง หนึ่งสามสามห้าศูนย์ นะครับ โดยถ้าหากว่าขึ้นไปถึง initial resistance zone เนี่ย ก็จะมีสิทธิ์สูงขึ้นอีก ที่เราจะเห็น responsive seller กลับเข้ามา active นะครับ แล้วยังไงก็ตามในภาพรวมเนี่ยตลาดก็น่าจะยังคง balancing ต่อไปในกรอบค่อนข้างใหญ่นะครับ ที่โชว์ให้ดูในชาร์ต daily นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรนะครับ มาดูปอนด์ดอลลาร์นะครับ สถานการณ์แตกต่างกันไปนะครับกับยูโร เพราะว่าถ้าหากว่าเราไปดูภาพรวมเนี่ยในชาร์ตใหญ่ larger time frame เราจะเห็นว่าเมื่อประมาณสัก หกเจ็ด วันที่ผ่านมาปอนด์ดอลลาร์นั้นเบรกนะครับขึ้นไปเหนือ balancing area ตรงนี้แหละขึ้นสู่ด้านบน ซึ่งในภาพรวมใหญ่นะครับ ตอนนี้เนี่ยตลาดค่อนข้าง neutral เพราะฉะนั้นเราคงต้องมาดูว่า smaller time frame เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ จะเห็นว่าเมื่อ สอง วันที่แล้ว ราคานั้นกลับขึ้นไปขึ้นด้านบนนะครับ จากนั้น seller กลับเข้ามา active แล้วก็คล้ายๆกับยูโรนะครับ เมื่อวานนี้ seller ก็ active อีกรอบหนึ่ง เอาราคานั้น back กลับมาด้านล่าง แต่ว่า support ที่สำคัญของปอนด์ดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่นี่นะครับ เริ่มต้นที่นี่ สามสี่ศูนย์แปดหนึ่ง ถึง สามสี่หนึ่งหกหนึ่ง นะครับตราบใดที่ยังโฮอยู่เหนือ support zone นี้ intermediate bias นะครับ ยังคงเป็น neutral bullish ต่อไป แต่เนื่องจากว่าใน short term time frame bias เป็น neutral นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้มีสิทธิ์สูงนะครับ ที่ตลาดนั้นน่าจะ balancing อยู่ระหว่าง initial support แล้วก็ initial resistance zone นะครับ หรือต่อให้เบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ได้ เราก็น่าจะเจอ seller กลับเข้ามา active อยู่ดีที่ resistance zone ด้านบนๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าสามารถ break support zone นี้ลงไปได้ก็อย่างที่ปักป้ายไว้นะครับ จะเป็นสัญญาณ bearish แล้วต้องปรับ intermediate bias จาก neutral bullish กลายเป็น neutral ปกตินะครับ จากจุดนั้นเนี่ย ก็น่าจะ expand range ลงสู่ support zone ด้านล่างๆได้ แต่ต้องไม่ลืมนะครับ ต่อให้ break support zone นี้ bias จะปรับเพียงแค่ neutral เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดก็น่าจะสามารถ balancing ต่อไปได้ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องดูพักหนึ่งก่อนนะครับ ว่าตกลงแล้ว balancing ใหม่ที่มันจะสร้างขึ้นเนี่ยกรอบมันอยู่ที่ไหนนะครับโอเค เพราะฉะนั้นนี่คือพาวดอลลาร์มาดูทองคำนะครับ เคยบอกเอาไว้นานแล้วเลเวลนี้นะครับ โซนนี้เป็น larger time frame fail breakout area นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราจะเห็นว่าทองคำค่อนข้าง bullish มากนะครับ พอมันเบรกขึ้นไปเหนือ เอช วี เอ็น ปุ๊บ มันก็ขึ้นไปเลย แล้วพยายาม break balancing area นี้ด้วย แต่เคยบอกไว้นานแล้วนะครับว่าใน larger time frame เนี่ย ซึ่งสำคัญกว่าที่ area นี้คือ fail breakout area ถ้าราคานั้นขึ้นมาถึงที่นี่มีสิทธิ์สูงมาก ที่เราจะเห็น seller กลับเข้ามา active นะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งแรกที่ขึ้นไป test อาจจะ balancing พักหนึ่งที่นี่ แต่หลังจากปีใหม่มาปุ๊บ เราเห็นชัดเจนมากว่า seller กลับเข้ามา active นะครับ แล้วเอาราคานั้น back กลับมาเทรดอยู่ใน balancing เดิม แต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ มันยังส่งสัญญาณค่อนข้าง bearish ด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่คือ balancing area ที่มันเบรกขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันกลับลงมาเท่ากับนี่คือ fail breakout pattern นะครับ ในภาพใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในระยะเวลาสั้นใน short term ตราบใดที่ทองคำนั้นโฮอยู่ใต้ เอช วี เอ็น หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด ยังมีสิทธิ์ที่จะกลับลงไป test balancing area low นะครับ ก็คือที่โซนนี้ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วแน่นอนกลับลงมา test ที่นี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งแรก เราน่าจะเห็น responsive buyer กลับเข้ามา active ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคามาเทรดอยู่ตรงกลาง range เป๊ะนะครับ ถึงแม้ว่า bias ในภาพรวมจะเป็น neutral ก็ตาม แต่ด้วยความเข้าใจที่ว่าตลาดนั้นกลับลงมาด้วย fail breakout pattern นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำในช่วงปีใหม่นะครับ เราจะเห็นว่า Bitcoin เนี่ย balancing อยู่ในกรอบนี้นะครับ แล้วก็จริงๆเราดูกันมานานแล้วตั้งแต่ก่อนปีใหม่ ถูกไหมครับว่าถ้าหากมันขึ้นไปด้านบนเนี่ย มีสิทธิ์สูงที่เราจะเห็น seller กลับเข้ามา active นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันขึ้นไปถึงโซนนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นราคานั้นขึ้นไปไม่ถึง เราเห็น seller กลับเข้ามา active ซะก่อนนะครับ ที่ balancing area high อันนี้ ที่ตลาดนั้น balance build balancing ขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้น seller active เอาราคา back กลับลงมาสู่ balancing area low นะครับ ตอนนี้พักอยู่ที่นี่ประมาณสัก หกเจ็ด วันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในภาพเล็กนิดนึงอ่ะนี่นะครับ ที่มัน balancing ใหม่ ที่มัน build ขึ้นมาตราบใดที่ยังโฮอยู่ใต้โซนนี้นะครับ ก็คืออันนี้นั่นเอง สี่เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ ถึง สี่แปดห้าเจ็ดสี่ Seller Control Market นะครับ ใน Short Term แล้วถ้าหากว่าเบรกนะครับ ลงมาใต้โซนนี้ สี่ห้าสี่หกเก้า ถึง สี่หกสองสามสาม จะเป็นสัญญาณ bearish นะครับ จากจุดนั้นเนี่ย ตลาดน่าจะ expand ลงไปสู่โซนต่อไปได้นะครับ โดยมีสิทธิ์ด้วยที่จะเบรกลงไปใต้โซนนี้ เพราะถ้าหากว่ามันสามารถเบรกนะครับลงมาใต้ balancing นี้ได้ เท่ากับว่าเราจะมี balancing breakdown pattern นะครับ ซึ่งจะมีโมเมนตัมดีพอสมควร น่าจะสามารถทะลุได้นะครับสำหรับโซนนี้ เพราะฉะนั้นนะครับในประมาณสักวัน สอง วันนี้คงต้องดูแล้วนะครับว่าตลาดนั้นจะมีปฏิกิริยายังไงกับ balancing เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง build ขึ้นมาใหม่ ตราบใดที่ยังโฮอยู่นะครับเหนือโซนนี้จะยังไม่ bearish นะครับใน short term แต่ถ้า break down ลงมานะครับจะเป็นสัญญาณ bearish ทันทีสำหรับ Bitcoin นะครับโอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับคือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ